เมื่อไหร่จะออกมานะ อดทนรอแล้วจะเหมือนจะมีคนมาฟาร์มปืนมาให้เราเน็ต
อืม
ใช่ไหม อาจจะทอยกล่องออกมาก็ได้ใครจะไปรู้
เหมือนตอนนั้นอะดีสี่อะเนาะที่กูยิงเม็ดหนึ่งตายสองตัวไอ้นั่นไอ้ตี้พวกอะไรวะแชมป์ที่เราสู้กันถึงเกือบตีสองตีสามอะ
<laughs> เออ จำไม่ได้แล้วว่ะหลายเซิร์ฟจัด
โอ้โหเหี้ยแม่ง ถอยกล่องออกมา
โอ้ยทำไมฟาร์มกันนานจังวะน่า
แชมป์เริ่มไม่ไหวแล้วแชมป์เริ่มไม่ไหวแล้ว
<laughs>
<laughs> กูคิงพี่เข้ามากี่โมงวะเก้าโมงได้ปะ
ประมาณสิบแล้วสิบโมงสิบเอ็ด
เออสิบโมงอะแชมป์มันก็ดูเดกูซุ่มจนกูรู้จนกูเจอเจอเจอคนจริงๆอะ ตั้งแต่สิบโมงก็เพิ่งเจอก่อนมึงมาแป๊บเดียวเนี่ย
โอ้
เที่ยงเที่ยงบ่ายๆถึงเริ่มเห็นคนอะ
จะพิมพ์ได้ไหมเนี่ยออกมาสักทีเถอะ
โอ้โหตายเลยเพื่อนไม่ออกแล้วทั้งนั้นอะ
มันอยู่กันไหมเนี่ยคิง
อยู่เพื่อนจะไปไหนแล้ว
ออกมาสักทีเถอะ อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันยิงอะไรหมดแม็กเลยวะ
ขู่ ขู่ก่อนออกกูมีปืนนะ
ออกมาสักทีสิ เนี่ยมันรอคนออกมาอยู่เนี่ยจะยิงมัน ยิงอะไรไม่รู้ ฮะ อ๋องงไง เนี่ยกูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว เอาแชมป์เอางั้นเลยเหรอ
เอางี้เลยเพื่อน
<coughs> มึงรู้ได้ไงว่ามันยืนอยู่อ่ะ
เว้ยมันวิ่งเข้ามา
<coughs> อันนี้คือไอ้ตัวที่อยู่บ้านอ่ะที่อยู่ตัวเดียวอ่ะ ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวเราดูคิวฟีดก่อน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยติ๋มชิบหาย
ทำเป็นกล่องจริงด้วย
มันมามันมากันสองคนด้วยแชมป์ <laughs> ได้ยินถึงกูเลยแชมป์เสียงปืนมึงอะ โอ้โห บอกเล่นที่นี่แล้ว อะไรมาหาโจรอ๋อหาโจร ที่หาโจรนี่เออที่หาโจร วิ่งไปไป
ไม่ต้องฟาร์มกล่องที่เราไม่ต้องฟาร์ม รอบนี้จะเข้าไปใส่เลย กูกำลังจะเข้าไปชาร์จตับถึงข้างหลัง โดนว่ะ
อ้าวมันรออยู่แล้ว
รออยู่
เจอกันครับหลวงพ่อ
ของไปไหน
เดี๋ยวเจอกันที่โบสถ์ครับ
ของไปไหน
ผมเอาไปโบสถ์แล้วครับ ผมเอาไปเก็บโบสถ์ให้แล้วครับ
<laughs>
กล่องอยู่ไหนของอยู่ไหน
จะเอาเหรอ จะเอาคืนเหรอ
เออ แน่นอน
<laughs> โทษทีครับ ผมเอาไว้เล่น ผมเพิ่งมา
ของ
อยู่ตรงรถ chopper เอ้า ชุบยิงไม่ได้นะ
ไม่ได้ชุบยิงอะชุบจะปล่อยนี่แหละ
ก็ไม่ได้ชบยิง ให้โอกาสแต่ถ้าคุณทำอะไรขึ้นมา
ให้โอกาสอะไรอ่ะ ชุบยิงไม่ได้นะปิดก่อนนะครับ
ก็ไม่ได้ยิงกันเลยครับว่าผมยิงหรือยังแล้วเอาจะคุยกับคุณเนี่ย
เอา
เอาชุบชุบอีกชุบอีก
ผมยังมากันเต็มเลยคิง
เออ
เขาจะเอากล่องเขาคืน
คุยไม่ได้แล้ว
<laughs>
ชุบ
ช่วยไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้แล้ว
กล่องอยู่ตรงพุ่ม ตรงพุ่มไอ้คอสะพานครับ
ใจร้ายอะผมกำลังดูลูกดูเต้าผมอยู่เลยคานใน
<laughs>
เฉยๆคุณก็มายิงเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย
<laughs> มันเป็นเกม มันเป็นเกม
<laughs> ไม่ไม่อยู่ผมไม่อยู่ไงผมออกไปดูลูกผม
โอ้โหคุณคุณไม่เช็คด้านในดีๆเหรออีกอมรีก็มีผมอะนะ คุณคุณไม่เช็คอ่ะ
มีกี่คน เมื่อกี้มีกี่คนนะ
มีสาม มีสามคุณยิงสอง
อ้าวเหรอ อ้าวแล้วอีกคนนึงล่ะอยู่อีกห้องนึงใช่ปะ
ตอนนี้ตอนนี้ ใช่
yeah.
ตอนตอนนี้มาประมาณสิบสิบห้าสิบหกคนแล้ว จะมาหาคนอยู่เนี่ย
เอาเรื่อง เจอกันครับ
โอเคครับคอสะพานเหรอผมไม่เอาผมไม่เกียจฟาร์มเบื่อ
ครับ โอเคครับครับ
ครับมาครับ
พูดจาดีมากเลย เยี่ยมเยี่ยม
ทำไมอ่ะ